สวัสดีนะครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับเราช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ วันนี้เปิดมาเราอยู่ที่ซุ้มกันเลยนะครับ วันนี้ครับไม่ได้อยู่ที่ พลายสิริมงคลนะครับ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ สวัสดีควานเต้ยครับ
ครับ สวัสดีครับผม
เจอหน้าก็มีแต่ความฮาแล้วครับ
ครับ
เห็น เอฟ ซี ก็บอกว่าเห็นแต่หน้าก็ฮาแล้ว
คิดฮอดกันมาเนาะ
แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวตลกแล้วนะครับของช่องนะครับ
ครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะครับ
ครับผมครับ
ครับผม
ไม่เป็นไรครับ
นี่ครับขอบคุณหลายๆที่ครับพี่น้องครับผู้ใดเพิ่นฟังบ่ออกเพิ่นว่าอันนี้หัวอย่างเดียวผมก็ต้องขอโทษหลายๆเด้อ
อ่านทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามาผมอ่านทุกคอมเมนต์แต่ไม่ได้ตอบนะครับ
ผม ครับ ผมก็ เว้าไอ้ภาษากลางอาจสิบ่ค่อยคล่องแล้วครับเนาะ ต้องขอโทษขออภัย พี่น้องไปอีกอย่างหนึงเนาะครับ
อืม
มื้อนี้ก็จะมีการไลฟ์สดทางช่อง
ตอนนี้ก็
ค่ายไอ้แซมสันขวัญเมืองนะครับทางกลุ่มเฮาของเฮานะครับเนาะ
ครับ ครับ
ไอ้
ได้ยินบ่นี่ได้ยินบ่วะ
หาค่าอาหาร สับปะรดให้สร้างเนาะครับเนาะที่นี้ฝากพี่น้องครับนะครับผม
วันนี้เราจะมีการ ครับครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
ผู้ใดที่ อันนี้ก็ติดต่อทางลูกพี่นะครับ
สี่หยัง ครับ
ครับผม ต่อทางพี่เล็กนะครับ
ใครอยากได้หญ้าก็เรามีบริการนะครับช่วงนี้นะครับ
บริการนะครับผมใครอยากได้ยาส่งชุดไหนครับ
นี่ครับดูครับ
เพราะมันหยาเลยครับเป็น
หญ้าของเรานะครับ ฮะ
บ่มันหยาเลย เป็นเขาครับ
ข้าวนะครับเป็นข้าวนะครับข้าวที่ไม่ออกรวงนะครับ
เป็นเขา ครับเป็น
ทำนานแล้วครับทำเป็นปีครับข้าวนี้นะครับ
ฮะ นี่ครับเป็นข้าวที่
นี่ครับมัดใหญ่ๆนะครับ
<laughs> หดน้ำไหมพี่การน้ำ เดี๋ยว
เราจะไม่ขายเป็นมัดนะครับเราจะขายเป็นคันรถนะครับ
เป็นรถเลยครับผม
ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราจะจัดให้นะฮะ
เออไม่ต้องก็ว่าเรา เราไม่ต้องอะไรเราเน้นช้างอิ่มอย่างเดียวครับผม <laughs> อันนี้คือเราจะไล่สดแค่ ไอ้อันนี้เฉยๆนะครับผม แค่ให้ไล่สดตอนที่เรามัดเพื่อ
ไลฟ์สดแค่พอได้
ครับค่าสับปะรดนะครับ
สมทบทุนกันนิดนึงนะครับ
ครับ
ว่าช่วงนี้ก็ต่างคนก็ต่างยากครับผมเข้าใจครับ จะให้ทุกคน อาศัยแต่ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหมดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เราก็จะ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ ส่วนที่เหลือเราก็จะออกเองนะครับ แต่เราไม่ได้ออกนะครับให้พี่เล็กเป็นคนออกนะครับ
ของเราใจใหญ่อยู่แล้วครับ ของเราครับทางพี่ของเราครับ เออ ช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจครับเพราะว่า แกไม่ค่อยได้ออกแรงงานนะครับ
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานนะครับก็ต้องเข้าใจครับเข้าใจทุกฝ่ายครับเข้าใจทุกคนนะครับ ต่างคนก็ต่างเจอวิกฤตต่างคนก็ต่างเจอปัญหาเหมือนกันนะครับ
ยังไงก็ฝาก ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับพี่น้องคนไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่ประเทศ ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
นี่ครับ
สู้ๆนะครับ
ครับนี่ครับผม
ผ่านวิกฤตนี้นะครับ
ข้าวครับ อวบๆนะครับนี่ครับอวบๆข้าวครับอวบๆขาวๆครับ
อีกอย่างครับ นี่ไม่ใช่หญ้าครับนี่เป็นใบข้าวที่ตัดมา
เป็นข้าวนะครับไม่ใช่หญ้านะครับผมเพราะว่าผม
จากแปลงนาของควานเต้ยนะครับ
ครับ
ทำมาเกือบจะ ปีแล้วนะครับไม่ออกรวงนะครับก็เลยต้องตัดนะครับตัดให้ช้างกินนะครับ
กะว่าที่แรกจะหว่านข้าวนาปังแล้ว <laughs> มาตั้งแต่ปีใหม่ <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ผลผลิตครับ ไม่มีรวงครับมีรวงอยู่แต่นกเอาไปกินหมดแล้วอ่ะ ก็ ผมว่าแล้วทำไม
ก็ ปลูกไว้ให้นกครับ
ครับ
ปลูกนกก็พากันอพยพมากันตั้งครอบครัวมากินนะครับ
ก็ช้างเราก็ได้กินหมดนี่แหละ
นู่นครับช้างของเราก็ได้กิน
เราก็จะเอาไปฝากไอ้
ฝากเดี๋ยวจะเอาไปฝากพลายสิริมงคลด้วยครับ
เออใส่มงคลด้วยครับ
เราเตรียมมาแล้วครับ
เรามี
ว่าไม่ได้ไปเจอกันสองสามวันแล้วครับไม่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้ปลูกหญ้าด้วยนะครับ
นี้เราก็ ปลูกหญ้าด้วยนะครับตอนนี้ปลูกหญ้ากับคอนเทนด้วย
ควานออสขาก็เริ่มหายดีแล้วตอนนี้แกก็ เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเราก็ ไม่ค่อยได้ไปหาแกเท่าไหร่นะครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอ ไปดู เอาหญ้าไปให้พลายสิริมงคลดีกว่านะครับ ไปเจอกันครับ
นี่ครับพ่อกับมาหอด พายสิริมงคลแล้วเนาะครับเนาะ พายสิริมงคลนะครับผมไม่ได้เจอกันนานนะครับ ไม่ได้พอกันโดนแล้วเป็นยังไงแน่นอนผมครับได้ยินเสียงกัน พ่อสิเอาหญ้ามาฝากสิริมงคลนะครับ วันนี้ครับ นี่คือพายสิริมงคลนะครับ ดู พายสิริมงคลนะครับของเราเขาจะกินหญ้าเราไหมครับ ที่เราผมไปตัดมานะครับเป็นต้นต้นเขานะครับเนาะต้นข้าวนะครับ ที่ เป็นเม็ดลีบนะครับเป็น ไม่มีเม็ดนะครับผม นกกินหมดแล้วนะครับเมล็ดของเขาผมก็ได้ตัดมาให้ช้างที่ซุ้ม แล้วก็ตัดมาให้ สิริมงคลนะครับ นี่ครับให้คอนเทนต์ถอยมาแล้วครับพี่น้อง อาทิตย์ ลองเบิ่งพี่ ลองเบิ่งกินวะ
เรื่องกินนะกินอยู่แล้วแต่ที่ไอ้จังไดนี่
โยนเลยพี่ เขาไปไกลโยนรถ
ฮะ
เขาจ่อเขายาวไปไกลโยนเลย
มันบาปพี่
เปิดท้ายก็ได้พี่ เดี๋ยวคอนเทนต์เขาก็
ผมมันยุ่นอ้อยยุ่นยังนี่ยุ่น
ยาครับเป็นข้าวครับเป็นสีมงคลเขาแบบเขาก็งามครับพี่น้อง ไปแล้วครับผม อ๋อ เตรียมแล้ว
เอาที่ว่าแน่นๆทิศ ไปแล้วครับผม
หอดบ่ล่ะ
ที่ไม่ทิศเอามาใส่ทางนี่ทิศนี่ใกล้ๆนี่บ่ฮอดนี่หรอก บ่ฮอดอุ้มหรอกทิศ เออเขาไปทิศนั่นละช่วงนี้ละทิศ เออ เออ ใส่ทีเดียวกันแล้วละทิศ
อืมยังอีกเนาะเจ้าเลย
โอ้เพิ่นอยากโยนใส่เฮาทิศแต่ว่า คือสิแซ่บนะทิศนะ
<laughs> คงไม่นะ
เออ
อยากเห็นแต่อยู่
เฮ็ดใส่เออ
จะลองเบิ่งก่อน
อ๋อกินอยู่ครับเขากินน้ำมันอยู่ครับพี่น้อง
คันบ่กินถือว่าพลาดเลยเด่น เออ ปึ๊บ มาแล้ว เออฮู้แล้วเจ้าพ่อใหญ่
ดูครับผม การทักทายที่แบบ
เจ้าชิมแล้วเจ้าบ่แซ่บเจ้าบ่ถูกปากเจ้า เจ้าหาเรื่องหาราว
เป็นของฝากนะครับผม เป็นเงี้ยห้องครับ
ยัดเข้าไป เฮ็ดตุติบตุเดนเจ้าเออยัดเข้าไป
การทักทายที่รุนแรงมากครับ
มาเลย ได้แล้วครับ
มาอีกแน่นอนครับพี่น้อง เอ้ยเป็นต้นเขางามๆเจ้าก็บ่กินเนาะเอาลงกับยังพี่ เอาทิ้งลงนี่ละยอดลำอยู่เนาะ
ไว้นี่นะ
เออ ยันห้อนนี่ละ เดี๋ยวให้ชวนออสเอาไปให้ควานเช็คเองนะครับ นี่ครับผมพี่น้อง มีต้นเขาครับ ทั้งใจนี่มีแต่ต้นเขาเลยนะพี่น้อง สวยนะครับนี่ครับ
กินก็กินบ่กินก็สร้าง จักสิว่าจั่งใดดอก
กินเด้อพี่เจ้าจะเรียนเด้อเจ้าอ่ะ ข่อยตัดมายากเลยเจ้าหัวนี่ เสื้อสีได้มาเลยนี่
เออเล่นโต้หลายเจ้า
เออ
เฒ่าแล้ว
ตัวปานไม่รุ่นเนาะ
อะไรวะ
ครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ